ปัจฉิมนิเทศสำหรับนักศึกษาผู้กู้ยืม กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา นักศึกษาผู้กู้ยืม เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะมีระยะปลอดหนี้ 2 ปี และมีระยะในการชำระหนี้ 15 ปี หากนักศึกษาทำตามขั้นตอน ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดโดยเรียบร้อย แต่ถ้าหากไม่เป็นไปตามนี้ หากมีการค้างชำระ ก็จะนำไปสู่การดำเนินคดี และการบังคับคดี รวมไปถึงการยึดทรัพย์ การขายทอดตลาด และการปิดบัญชีในที่สุด การคืนเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาทำได้ง่ายนิดเดียว ในตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างการออมเงินรายวัน เพื่อนำไปชำระหนี้กองทุน ในระยะปลอดหนี้ 2 ปี เราสามารถออมเงินได้วันละ 5 บาท ก็จะมีเงินเพียงพอสำหรับการชำระหนี้คืนในปีที่ 1 เมื่อเข้าสู่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 เราสามารถออมเงินได้วันละ 10 บาท และเพิ่มขึ้นเป็น 15 บาท ในปีที่ 4 ถึง 6 ปีที่ 7 ถึงปีที่ 9 ก็เพิ่มจำนวนเป็นออมวันละ 20 บาท เรื่อยไปแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้อย่างมีวินัย เราก็จะมีเงินชำระหนี้ครบทั้ง 15 ปี เงื่อนไขการชำระหนี้ นักศึกษาผู้กู้ยืมมีหน้าที่ต้องชำระให้ครบตามกำหนด โดยกำหนดการชำระหนี้ของทุกปีสำหรับผู้กู้ยืมคือวันที่ 5 กรกฎาคมของทุกปี นักศึกษาผู้กู้ยืมที่จบการศึกษาในปีการศึกษา 2563 จะต้องเริ่มชำระหนี้งวดแรกภายในวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 จะมีระยะปลอดหนี้ 2 ปี คือปี พ.ศ. 2564 และปี 2565 และจะครบกำหนดในการชำระหนี้งวดแรกในวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 และตั้งแต่ปี 2567 จนถึงปี 2580 ก็จะเป็นกำหนดการชำระหนี้ตามสัญญา 15 ปี นักศึกษาผู้กู้ยืมจะต้องชำระหนี้ภายในวันที่ 5 กรกฎาคมของทุกปี และทำการชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา 15 ปี นับตั้งแต่วันที่ต้องเริ่มชำระตามอัตราผ่อนชำระรายปี สูตรในการคำนวณอัตราดอกเบี้ยรายวัน นักศึกษาสามารถคิดได้โดยนำยอดหนี้เงินต้นคงเหลือทั้งหมดคูณอัตราดอกเบี้ย1% หารด้วย 365 วัน นี่คือตัวอย่างตารางคำนวณการผ่อนชำระหนี้ 100,000 บาท ภายในระยะเวลา 15 ปี วิธีการคำนวณกรณีชำระเงินคืนเป็นรายเดือน นำยอดรวมที่ต้องชำระรายปีหารด้วย 12 ก็จะเป็นยอดชำระรายเดือนนั่นเอง ตัวอย่างตารางแสดงการผ่อนชำระของยอดเงินกู้ 100,000 บาท ในตารางนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เช่นในช่องของการผ่อนชำระเงินต้นร้อยละต่อปี เราจะสังเกตเห็นว่าเงินต้นที่จะต้องชำระในแต่ละปีนั้นจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับ แต่จะสวนทางกับอัตราดอกเบี้ยที่ต้องชำระในแต่ละปี ที่ต้องชำระในปีแรกนั้นจะสูงกว่าในปีถัดไป และอัตราดอกเบี้ยนั้นก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับ ช่องทางและวิธีการในการชำระหนี้ โดยกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา จะมีหนังสือแจ้งชำระหนี้ครั้งแรก ในปีที่ผู้กู้ยืมนั้นครบกำหนดชำระหนี้ โดยมีรายละเอียดของจำนวนเงินที่จะต้องชำระรายเดือน หรือรายปี ให้ผู้กู้ยืมนั้นได้รับทราบ หากผู้กู้ยืมไม่ได้หนังสือแจ้งภาระหนี้ สามารถตรวจสอบยอดหนี้ที่ต้องชำระด้วยตนเองได้ทางแอปพลิเคชัน กยศ. Connect และนำเงินไปชำระได้ตามช่องทางดังนี้ ธนาคารกรุงไทยสามารถหักผ่านบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือชำระที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร หรือที่ตู้ ATM หรืออินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง หรือที่แอปพลิเคชันกรุงไทย Next และแอปพลิเคชันเป๋าตัง ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สามารถหักผ่านบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร หรือที่ตู้ ATM และปัจจุบันสามารถชำระด้วยบาร์โค้ดได้เช่นกัน โดยแสดงบาร์โค้ดที่อยู่ในหนังสือแจ้งภาระหนี้ หรือพิมพ์จากระบบตรวจสอบยอดหนี้ทางเว็บไซต์ หรือเปิดจากแอปพลิเคชันกยศ. Connect เพื่อชำระเงินผ่านหน่วยชำระเงินดังต่อไปนี้ ชำระเงินด้วยบาร์โค้ดผ่านไปรษณีย์ไทย บิ๊กซี เคาน์เตอร์เซอร์วิส ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารทหารไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ชำระเงินผ่านบาร์โค้ดได้เฉพาะผู้กู้ยืมที่ไม่มียอดค้างชำระ และมีสถานะชำระหนี้ปกติตามสัญญา 15 ปีเท่านั้น กยศ.เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น โดยผู้กู้ยืมนั้นสามารถชำระหนี้ได้ตลอดปีไม่จำกัดจำนวนเงิน เพียงยื่นบัตรประชาชน หรือแจ้งหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก แล้วชำระเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ และผู้กู้ยืมนั้นสามารถชำระหนี้ได้ผ่านเคาน์เตอร์และแคชเชียร์ที่ห้างบิ๊กซี หรือมินิบิ๊กซี หรือร้านขายยาเพลียว และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้กู้ยืม โดยการโหลดแอปพลิเคชันกยศ. Connect เช็คยอดง่ายทุกที่ทุกเวลา จัดการด้วยตัวเองทั้งประวัติส่วนตัวและบัญชีกยศ.เป็นช่องทางใหม่สำหรับผู้กู้ยืมในการจัดการข้อมูลของตัวเองให้สะดวกมากยิ่งขึ้น มีทั้งระบบ iOS และ Android และผู้กู้ยืมสามารถเช็คยอดและจ่ายหนี้กยศ.กรอ.ได้ด้วยแอปพลิเคชันเป๋าตังสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ หากผู้กู้ยืมประสงค์ที่จะชำระหนี้โดยการหักเงินเดือน ผู้กู้ยืมนั้นมีหน้าที่ 1. แจ้งสถานะการเป็นผู้กู้ยืมให้กับนายจ้างทราบภายใน 30 วัน 2. ให้นายจ้างนั้นหักเงินเดือนตามจำนวนที่กยศ.แจ้งเพื่อชำระเงินคืนกองทุน โดยมีขั้นตอนการแจ้งหักเงินเดือนดังต่อไปนี้ 1. กยศ.ตรวจสอบข้อมูลผู้กู้ยืม 2. กยศ.ส่งหนังสือแจ้งผู้กู้ยืมก่อนที่นายจ้างจะหักเงินเดือน 3. กยศ.ส่งหนังสือแจ้งนายจ้างให้หักเงินเดือนผู้กู้ยืม และ 4. นายจ้างหักเงินเดือนนำส่งกรมสรรพากร ผู้กู้ยืมที่สังกัดองค์กรนายจ้างภาครัฐหรือเอกชน มีหน้าที่แจ้งความเป็นลูกหนี้ให้นายจ้างทราบภายใน 30 วัน และยินยอมให้นายจ้างหักเงินเดือน เพื่อชำระหนี้ตามจำนวนที่กยศ.แจ้งมายังนายจ้าง โดยการหักเงินเดือนจะเริ่มต่อเมื่อกองทุนได้แจ้งต่อนายจ้างอย่างเป็นทางการเท่านั้น หากผู้กู้ยืมไม่ชำระหนี้ตามกำหนด จะต้องเสียค่าปรับหรือค่าธรรมเนียมจัดการในอัตราเบี้ยปรับ 7.5% ต่อปีของเงินต้นงวดที่ค้างชำระ โดยผู้กู้ยืมสามารถดูสูตรการคำนวณเบี้ยปรับได้ตามตัวอย่างนี้ แนวปฏิบัติสำหรับผู้กู้ยืมที่ถูกดำเนินคดี กรณีที่ 1 หากผู้กู้ยืมประสงค์ให้ถอนฟ้อง ผู้กู้ยืมต้องชำระหนี้ปิดบัญชี พร้อมจ่ายค่าทนายเป็นเงิน 5,500 บาท และส่งหลักฐานการชำระหนี้ปิดบัญชีให้กองทุนพิจารณาถอนฟ้อง ในกรณีที่ 2 ผู้กู้ยืมไม่สามารถชำระหนี้เพื่อถอนฟ้องได้ ผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันทุกคนจะต้องไปขึ้นศาล โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้คือ 1. เจรจาไกล่เกลี่ย ประนีประนอมยอมความในชั้นศาล กรณีที่ผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันไปตามที่ศาลนัดหมาย สามารถขอผ่อนผันชำระหนี้รายเดือนให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาไม่เกิน 9-15 ปี 2. กรณีที่ผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันไม่ไปตามที่ศาลนัด ศาลจะสั่งพิพากษาชำระหนี้ทั้งจำนวน โดยจะส่งคำบังคับแจ้งให้ผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นภายใน 30 วัน หลังจากได้รับคำสั่งศาล หลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการทำสัญญาประนีประนอมยอมความในศาลหลังฟ้องคดี 1. ผู้กู้ยืมต้องยินยอมให้คิดภาระหนี้เต็มจำนวน คือเงินต้น ดอกเบี้ย และเบี้ยปรับ 2. ลดเบี้ยปรับให้ 75% ของเบี้ยปรับที่มีอยู่ 3. ขยายเวลาผ่อนผันชำระไม่เกิน 15 ปี แบ่งตามทุนทรัพย์ 4. คิดดอกเบี้ย 1% ของเงินต้นที่ค้างชำระ 5. หากผิดนัดชำระในปีที่ 2 เป็นต้นไป กองทุนจะนำส่วนลดเบี้ยปรับกลับเข้ามาเป็นหนี้ตามคำพิพากษาทันที และต้องเสียเบี้ยปรับ 7.5% ต่อปี ของเงินงวดที่ผิดนัด แนวปฏิบัติสำหรับผู้กู้ยืมที่ถูกบังคับคดีหรือถูกอายัดทรัพย์หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาถ้าหากผู้กู้ยืมไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลกองทุนจะดำเนินการสืบทรัพย์ของผู้กู้และผู้ค้ำและทำการบังคับคดีโดยการยึดหรืออายัดทรัพย์สินและประกาศขายทอดตลาดเพื่อนำเงินมาชำระหนี้คืนกองทุนต่อไปโดยผู้กู้ยืมและผู้ค้ำจะต้องปฏิบัติดังนี้คือชำระหนี้ปิดบัญชีหรือไกล่เกลี่ยชั้นบังคับคดี การผ่อนผันชำระหนี้ ผู้กู้นั้นสามารถผ่อนผันชำระหนี้โดยจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นผู้ไม่มีรายได้ 2. เป็นผู้มีรายได้ไม่เกินเดือนละ 8,008 บาท 3. เป็นผู้ประสบภัยพิบัติจากอัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย หรือภัยธรรมชาติอื่นๆ รวมถึงภัยจากสงครามหรือจลาจล ซึ่งทรัพย์สินได้รับความเสียหายรุนแรง 4. เป็นผู้มีรายได้ถดถอย 5. เป็นผู้มีความจำเป็นต้องดูแลบุคคลในครอบครัวซึ่งชราภาพ ป่วย หรือพิการ 6. เหตุอื่นใดที่คณะกรรมการกำหนดให้เป็นรายบุคคลตามความเหมาะสม โดยมีเงื่อนไขในการขอผ่อนชำระดังนี้ 1. ผ่อนผันได้ไม่เกิน 2 คราว คราวละไม่เกิน 1 ปี รวมระยะเวลาแล้วไม่เกิน 2 ปี 2. ช่วงเวลาที่ได้รับการผ่อนผัน ผู้กู้ยืมไม่ต้องชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย โดยกองทุนจะยกเว้นเบี้ยปรับหรือค่าธรรมเนียมกรณีผิดนัดชำระหนี้ที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่มีรายได้ถดถอย หรือเป็นผู้มีความจำเป็นต้องดูแลบุคคลในครอบครัวซึ่งชราภาพ ป่วย หรือพิการ จะต้องทำบันทึกข้อตกลงต่อท้ายสัญญากับกองทุน การระงับการเรียกให้ชำระหนี้สามารถทำได้โดยต้องมีลักษณะดังนี้ 1. ผู้กู้ยืมพิการหรือทุพพลภาพไม่สามารถประกอบการงานได้ 2. ผู้กู้ยืมเป็นโรคติดต่อร้ายแรงจนไม่สามารถประกอบการงานได้ 3. ผู้กู้ยืมเป็นโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัดหรือรุนแรงจนไม่สามารถประกอบการงานได้ 4. ผู้กู้ยืมเป็นผู้ได้รับคำพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต 5. ผู้กู้ยืมมีคำสั่งศาลให้พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดและกองทุนได้ดำเนินการยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลายแล้ว การระงับหนี้นั้นมีอยู่ 2 กรณีคือ 1. ผู้กู้ยืมถึงแก่ความตาย และ 2. ผู้กู้ยืมที่ศาลสั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญ สาเหตุของการค้างชำระหนี้มีปัจจัยหลัก 3 ประการได้แก่ 1. ยากจน 2. ขาดวินัยทางการเงิน 3. ขาดจิตสำนึกในการชำระหนี้ และในปัจจุบันนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา มียอดเงินต้นที่ผิดชำระหนี้เป็นจำนวนรวมทั้งสิ้น 78,680 ล้านบาท และมีผู้กู้ยืมที่ถูกดำเนินคดีในระหว่างปีพ.ศ. 2547 จนถึงปีพ.ศ. 2562 เป็นจำนวนรวมทั้งสิ้น 1,500,000 ราย ช่องทางในการติดต่อกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษามีหลากหลายช่องทางดังนี้ 1. Call Center โทรศัพท์ 02 016 4888 กด 9 2. ช่องทาง Line Chat ที่เว็บแชทหรือ Line Official Account 3. เว็บไซต์ www.studentloan.or.th 4. โซเชียลมีเดียได้แก่ที่หน้าแฟนเพจ Facebook กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ผู้กู้ยืมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและสอบถามข้อมูลต่างๆได้ที่ Line Official Account โดยมีหลากหลายช่องทางทั้ง Line กยศ. Line กยศ.หักเงินเดือน Line กยศ.คดีและบังคับคดี และ Line กยศ.สถานศึกษา วิธีการในการเพิ่มเพื่อน Line กยศ. 1. กดค้นหา 2. เลือกบัญชีทางการและพิมพ์กยศ. 3. เพิ่มเพื่อน Line กยศ. 4. สามารถสอบถามข้อมูลได้ทันที และอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามความเคลื่อนไหวของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา นั่นคือที่แฟนเพจกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา โดยสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอบคุณผู้กู้ยืมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง กยศ.ให้โอกาสให้อนาคต